ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
เป็นความตื่นเต้นของรายการเป็นอย่างยิ่งเพราะนี่เป็นครั้งแรกแล้วแล้วก็พรุ่งนี้แล้วจะมาถึงเรื่องราวของครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพ
เราจะบุกกันไปที่เซ็นทรัลลำปางเลยครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะฮะยี่สิบสามตุลาคมจัดไปจนถึงวันที่สองพฤศจิกายนเลยครับ
ย้ำอีกสักครั้งพูดอีกสักหนว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับจะบุกยกโยธาพยากรไปนะฮะ
พยากรณ์ด้วยเหรอฮะ
ไปยกแบบยกพลไป
เอายกพลครับโอเค
ไปที่นั่นเลยคุณผู้ชมทั้งของคาวของหวานนะครับอาหารเหนืออาหารอีสานอาหารใต้อาหาร fusion food อาหารนานาชาติมีหมด
เราจะไปกันที่นั่นเลยนะครับไปกันที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งของเซ็นทรัลลำปางเป็นครั้งแรกก็ต้องขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำปางหรือจังหวัดใกล้เคียงที่มาได้ก็มาร่วมงานกันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ครับ
เรานอกจากจะมีหกสิบกว่าร้านค้าอาหารกว่าหกร้อยเมนูแล้วเราก็ยังมีเรื่องราวเด็ดๆดีๆมากมายหลายหลากในงาน แต่หนึ่งในจำนวนที่เด็ดๆดีๆก็คือเรื่องราวของลำปางเองนี่แหละเราจะให้ท่านได้พบกับเมนูซึ่งมันเป็นน่าจะเป็นความภาคภูมิใจของ คนจังหวัดลำปางนั่นคือจิ้นแดง
จิ้นแดงครับ
ใช่ไหมฮะ
จิ้นแดงครับ
จิ้นแดงเนี่ยหรือว่าจิ้นเกลือก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันกลายเป็นความภาคภูมิใจจริงๆเพราะมันเป็นอาหารพื้นถิ่นไปแล้วซึ่งมันได้รับการ ขึ้น
ได้รับการปีนี้เขาได้รับเป็นหนึ่งเมนูหนึ่งรสชาติที่หายไป
ที่สูญหาย นะ
The Lost Taste ครับโดยกระทรวงวัฒนธรรม
The Lost Set ใช่ครับ
นะครับ
และที่คุณโก้กำลังถืออยู่นี้นี่แหละครับซึ่งจริงๆมันน่าจะเต็มไม้แต่ตอนนี้จิ้นแดงมันเริ่มค่อยๆหายไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วแต่วันนี้ผมเองคงจะพูดเรื่องนี้ได้ไม่ดีเท่ากับบุคคลที่มาร่วมงานกับผมขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพัชรีศรีที่กุลจากจิ้นแดงของผมครับมาครับเชิญเลยครับจริงๆเขามีร้านนะครับร้านของเขามีชื่อร้านป้าหลาดหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวอันนี้เป็นลูกสาว
ใช่ไหมครับ
พี่อ้อมสวัสดีครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ป้าหลาดนี่จริงๆแกชื่อเต็มชื่ออะไรครับ
อ่า ชื่อฉลาดค่ะ
ฉลาดอ๋อก็เลยเรียกกันป้าหลาดป้าหลาด
ประหลาดประหลาด
ค่ะ
เนี่ยดีของคุณป้าหลาดใช่ไหมฮะนี่เขาก็มีลุงหลาดครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ลุงหลาด <chuckles>
ลุงหลาดจริงๆครับแต่ลุงเขาไม่ได้ชื่อฉลาด
อ่าชื่ออะไรครับ
ลุงเขาชื่อ
ประหลาด
ป้าหลาดครับป้าหลาด <laughs> ไม่เหมือนกันนะฮะเอานี้นี่ก่อนนะครับที่ร้านขายอะไร
อ่า ขายจิ้นแดงนี่แหละค่ะ ขายจิ้นแดงหรือจิ้นเกลือมาประมาณ สามสิบ ปีแล้วค่ะใช่คุณแม่ทำ
สามสิบปีแล้ว ใครที่ไปเยือนก็ถือเป็นอาหารพื้นถิ่นของลำปางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องไปลิ้มลองลิ้มรสกันโดยร้านประหลาดเนี่ยจริงๆก็อย่างที่บอกนะขายมานานมากแล้วนี่ถามก่อนไอ้จิ้นแดงทำไมมันชื่อจิ้นแดง
อ่า ต้องบอกก่อนนะคะว่า จิ้น คือคนเหนือเขาใช้เลือก เรียกเนื้อสัตว์อะค่ะ
อ๋อ
อา จะเป็นหมูหรือเนื้อเขาก็เลือก เรียกจิ้น
หิน
ใช่
แต่เนื้อปลาเขาไม่เรียกจิ้นต้องเป็นหมูหรือเนื้อเท่านั้นเองที่จะเรียกว่าจิ้นโอเคครับ
ใช่ไม่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กรรมวิธีในการทำทำยังไงมันถึงแดงขนาดนี้
อาเราจะนำหมูไปสไลด์หมูไปหั่นนะคะแล้วก็นำไปตากแดด
อ่า อ่าฮะ
คือเราจะผสม อ่าน้ำหมักของปลาหลาดไปแต่คนส่วนใหญ่เขาจะใช้ดินประสิวแต่ทางทางลำปางอะค่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นสีผสมอาหาร
อืม อืม
มันคือการถนอมอาหารอย่างหนึ่งอะค่ะแล้วก็ signature ของมันก็คือการไปย่างด้วยถ่านลำไย
อื
เวลาเราเอาไปเวฟหรือไปทอดมันจะหอมกลิ่นควัน
ม
โอ้
ถ่านลำไยค่ะ
โอ้แสดงว่าอันนี้เป็นเป็นถ่านถ่านแบบถ่าน
พอ
อืม
ไม่ถ่านนะเป็นไม้สดเลยเป็นฟืนเลยฮะเป็นฟืนลำไยไม่ใช่ถ่านลำไย
เอาไม้สด เป็นฟืน เป็น
ใช่ไหม
เป็นถ่านเป็นถ่านไม้ลำไยค่ะเป็น
ถ่านไม้
ถ่าน
ถ่าน
ลำไย
ไม้ลำไยมีด้วยเหรอ
ใช่ที่เอาไม้ลำไยไปเผาให้เป็นถ่าน
อู
โอ้เด็ดมาก
้
มันจะเป็น
ครับปกติเขาจะใช้ฟืนเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่นี่เป็นถ่านไม้ลำไยเลยอ่าต่อครับ
มันจะเป็นควันที่แบบมันจะเหมือนหมูลมควันน่ะค่ะแต่มันจะ
อ่า
หอม
หอมๆใช่ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆเลยเวลาที่กระบวนการในทำเนี่ยจิ้นแดงที่เอาผสมสีเนี่ยแล้วสีไปตากนี่ก็จะต้องเอาไปตากแดดไว้ประมาณสักวันหนึ่งสองวันใช่ไหม
ค่ะใช่
แล้วถึงจะเอามา
อ๋อ
มาย่างบนถ่านใช่
มาย่างครับ
เหมือนหมูแดดเดียวอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ลักษณะใกล้เคียงกันไหมใกล้เคียงกันเนาะ
อาใกล้เคียงใกล้เคียงค่ะแต่ว่ามันจะแตกต่างคือตรงที่แบบหอมกลิ่นควันถ่านไม้ลำไยถ้าหมูแดดเดียวมันจะแบบไม่ได้ผ่านการย่างมาค่ะ
อ๋อ คือถ้าเราไม่ได้ฟังนะผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมเห็นแล้วผมก็จะคงแบบเอ๊ะคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เรารู้แล้วว่าอันนี้คือของพื้นถิ่นหนึ่งเมนูหนึ่งรสชาติที่หายไปเป็นเมนูเชิดชู ถิ่นรสชาติที่หายไป The Lost Taste โดยกระทรวงวัฒนธรรมปีนี้เลยนะเขาเพิ่งได้ปีนี้เลยโหเจ๋งเลย
ครับ เขาเรียกเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นวิถีชีวิต
ครับ
ที่มีการสืบทอดติดต่อกันมาแล้วลำปางเองก็มีทุกพื้นที่ไหมครับจิ้นแดงนี้
อามีทุกพื้นที่ค่ะแต่ส่วนใหญ่คนจะไม่รู้จักวัยรุ่นยุคใหม่จะไม่ค่อยรู้จักค่ะ
อืมว่านี่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของพวกเรา
ค่ะ
เป็นวัฒนธรรมทางด้านอาหารการกินอย่างแท้จริงของลำปางพอไปออกรายการตรงนี้หรือพูดกันไปอย่างนี้ก็จะรู้ขึ้นมาแล้วว่าถ้าเกิดเราอยู่ลำปางเราจะไปหาใครไปที่ไหนก็ตามช่วยเอาจิ้นแดงไปฝากเขา
ใช่ค่ะ
อ่า
นะ
เออ
ได้ค่ะ
อันนี้ของถิ่น
ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เลย
เพราะว่านี่เป็นของถิ่นเลยไงเป็น
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
ของ
ครับ
ค่ะ
ถิ่นเลยใช่ไหม
ผมก็ถามว่าเอ้ยพี่แล้วอย่างนี้เราจะเอาไปกินยังไงอ๋อไปทอดก็ได้นะ
ทอดได้
เอาไปทอดก็ได้แล้วก็หรือคุณเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้ความร้อนประมาณสองร้อยองศา
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเข้า
อยู่ประมาณเนี้ย
จริงๆนะเอาไปทอดนะคุณแล้วก็กินกับแกงเขียวหวานไก่นะ
โอ
โอ้โห
อย่าบอกใครเลยผมไม่ได้พูดเล่นพูด
้
อ่า
จริงๆแกงเขียวหวานไก่
อ่า
น้ำปลาพริก
โอ้
ไข่ดาวนิดนึง
โอ้ ย
แต่ว่าไข่ดาวต้องเป็น
โอ้
ต้องเป็นไข่ดาวเป็ดโอ้โหท่านผู้ชมถึงตายก็ต้องขอขอบคุณกระทรวง
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ไม่ไม่เกี่ยวคุณแล้วขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับที่แนะนำของอร่อยของเราในครั้งนี้และที่แน่ๆนะครับในงานวันพรุ่งนี้จิ้นแดงก็จะอยู่ในงานด้วย
ครับ
ใช่
นี่ไม่ได้มาคนเดียวมากับสามีนะครับสามีอยู่ที่นั่นสวัสดีด้วยกับกล้องด้วยนะครับสวัสดีครับผมก็ไปเจอกันเนี่ยสองคนนี้ก็ร่วมมือกันร่วมทำงานก็รักษาวัฒนธรรมของเราไว้นะครับจริงๆแล้วต้องขอขอบคุณป้าหลาดด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับป้าหลาด
ค่ะ
จริงๆคือคุณฉลาดนะครับคุณป้าฉลาดส่วนทาง
ครับ
ลุงหนู
ด้านนี้คุณลุง
ประหลาด
ประหลาดนะครับ <laughs> อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
พักสักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ พะโล้เจครับ
มันลงตัวมากผมแบบดีจังเลย
มันมีเสน่ห์มากๆ
อารยธรรมอาหารที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
feeling แบบดีมาก
ก็ประมาณ แปดสิบห้า ปีแล้วค่ะ
โห
ครัวคุณต๋อย